บนดอยคำแห่งนี้นะครับมันคือที่อยู่อาศัยของยักษ์จิคำนางยักษ์ตาเขียวและก็ลูกชายซึ่งยักษ์ครอบครัวนี้ยังคงประทังชีวิตด้วยการหากินเนื้อมนุษย์และเนื้อสัตว์อยู่เป็นปกติจึงมีมนุษย์และสัตว์มากมายเลยนะครับที่ต้องสังเวยชีวิตเพื่อเป็นอาหารให้แก่ยักษ์ทั้ง3ตน เมื่อพระพุทธเจ้าได้เห็นดังนั้นท่านจึงตั้งใจว่าจะขัดเกลายักษ์ทั้ง3ให้พ้นจากกิเลสแต่พอยักษ์จิคำนางยักษ์ตาเขียวและลูกชายได้เห็นพระพุทธเจ้าพวกเขากลับน้ำลายไหลหมายจะกระโจนเข้าไปจับพระพุทธองค์มากินเป็นอาหารให้หมดเหมือนกับที่เคยทำมาตลอดซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เข้าใจวิสัยของยักษ์เป็นอย่างดีท่านจึงแผ่เมตตาให้จิตอกุศลของยักษ์ทั้งสามอ่อนกำลังลงด้วยบารมีและความเมตตานี้เองล่ะครับยักษ์ทั้งสามจึงรู้สึกเกรงใจในบารมีของพระพุทธเจ้าและค่อยๆสงบสติลงได้จนยักษ์ทั้งสามยอมพร้อมใจกันก้มลงกราบลงแทบเท้าของพระพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใส พระพุทธเจ้าผู้มีเมตตาก็อยากจะให้ยักษ์ทั้งสามที่หลงอยู่ในกิเลสและการทำบาปมามากมายให้ได้หลุดพ้นทั้งนี้นะครับพระองค์ยังได้เห็นว่ายักษ์ตนหนึ่งในที่นี้จะปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดีหลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้วพระพุทธเจ้าจึงเทศนาขัดเกลากิเลสให้แก่ยักษ์สามพ่อแม่ลูกจนพวกเขามีจิตใจที่ผ่องใสขึ้นมาและปรากฏว่าลูกของยักษ์จิคำและนางยักษ์ตาเขียวเป็นผู้ที่สามารถเข้าใจในพระธรรมพระวินัยและสามารถรักษาศีลห้าได้ดีที่สุดและก็ยังเกิดความเลื่อมใสอย่างมากจนอยากจะบวชตามรอยพระพุทธองค์ทว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่อนุญาตให้เขาบวชแต่ได้ทำการแสดงธรรมะให้โอวาทอบรมจิตใจให้แก่ลูกยักษ์และก็ให้เขาบวชถือศีลเป็นฤาษีนามว่าวาสุเทพฤๅษีแทน